โคตรเซ็งเลยนะดูดิ แล้วหยดแบบเนี้ย อ๋อนี่อีก โอ้ หยดฟ้ารั่วเลย อืม นะเหตุผล ติดตั้งกระจก ร้าน ที่ไม่ได้มาตรฐาน เอาซะมากๆเลยเนี่ย แล้วโคตรเกลียดเลยนะผมเป็นช่างเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยนะไอ้กาวแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยดูนะ เนี่ยไอ้กาวขี้หมาที่มันไม่มีวันแห้งเนี่ยครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยนะ ไม่รู้ใครเขาสอนให้มาวางกระจกรถกันนั่นเนี่ยขอด่าทีเหอะเนี่ย เนี่ยพอมึงวางไปแล้วมันก็เป็นอย่างเงี้ยเนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย มึงดูดิเนี่ยมันแห้งไหมเนี่ย ขนาดกูเป็นช่างนะเนี่ย มาดูนะเนี่ยมันไม่ได้แห้งนะกาวนี่นะ เนี่ย รถคันนี้เพิ่งซื้อมานะครับ เนี่ยครับ ไม่ชอบมากๆเลยนะผมนะผมทำรถนะมาผมเจอผมเจอบ่อยมากเลยนะไอ้วางกาวแบบนี้มาให้เนี่ย เวลาลูกค้ากระจกแตกมาแล้วผมมานั่งเปลี่ยนเนี่ยผมเจออย่างเยอะเลยนะไอ้กาวแบบเนี้ย หมายว่ามึงไม่เอาซิก้าวางว่ามัน มันแพงเหรอไอ้ซิก้าหลอดสองร้อยกว่าบาทเนี่ยกูอยากรู้จริงๆเลยนะ ขอด่าหน่อยเถอะมึงเอากาวแบบนี้มาเนี่ยมึงเอาไว้ไปวางรถมึงนู่นกาวแบบเนี้ย มึงใช้งานผิดประเภทเนี่ย โอ้โห ก็กูเห็นเยอะมากเลยนะ แม่งเอ้ย มึงเลิกซะนะไอ้ที่อูอูไหนที่ว่ากำลังจะวางกาวกระจกให้ลูกค้าแล้วมึงใช้กาวยี่ห้อนี้อยู่มึงเลิกใช้ซะนะไอ้กาวขี้หมาเนี่ยนะมึงไปเปลี่ยนไปใช้แข็งๆอะ กาววางกระจกถูกๆที่มันแห้งก็ยิงเยอะแยะนะ เนี่ย ไอ้แบบเนี้ย หมดคำจะพูดจริงๆนะบางที แล้วแม่งมาเจอกับรถกูอีกเพิ่งซื้อมาเนี่ยแล้วแม่งแก้ไขโคตรยากเลยนะกูบอกไว้ก่อนนะ คุณถึงก็ปั่นทิ้งนะปั่นสีแม่งเกาะเหล็กขึ้นมาใหม่เลยนะจริงบางทีนะเจอกาวพวกนี้ไปเนี่ย โอ้โหแล้วรถกูเครื่องเจด้วย แล้วกล่องเกิ่งกูอยู่ข้างล่างเนี่ย อือหือ อ้าวนี่มาอีกแผงอีก อะไรวะเนี่ย จะบ้าตายเลิกซะนะไอ้ช่างกระจกที่วางแบบนี้นะ เลิกซะนะ ขนาดกูเป็นช่างกูยังปวดหัวแล้วลูกค้าก็จะขนาดไหนวะเนี่ย ถ้าแบบเนี้ย โอ้โห มึงจะใช้กาวแบบนี้มึงวางรถมึงเองเหอะ ไม่ต้องวางรถคนอื่นเขาหรอก อืม แป๊บเดียวจะได้น้ำขวดนึงนะ